ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะ มา เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำของเรานะครับ ซึ่งน้ำของเราเนี่ยอาจจะมีความขุ่นอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เนื่องจากเราปูผ้ายางนะครับรองพื้น เพราะฉะนั้นเรื่องของ การตกตะกอนหรือเรื่องของน้ำไม่มีการหมุนเวียนเนี่ยหรือพูดง่ายๆน้ำมันขาดออกซิเจนครับ ก็ทำอาจจะน้ำเขียวน้ำขุ่นหรือน้ำเสียได้ นั้นตัวหนึ่งที่สามารถช่วยได้นอกจากจะเป็นพวก ไม้น้ำผักน้ำของเราที่จะช่วยทำให้เกิดออกซิเจน อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ครับ เมื่อเราลดลงไปในน้ำนะครับ เขาก็จะมีการย่อยสลาย และจุลินทรีย์เนี่ยสังเคราะห์แสงเจ้าตัวจุลินทรีย์นี่นะครับเขาเมื่อมีการย่อยสลายเขาจะคายออกซิเจนออกมาครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้น้ำเพิ่มออกซิเจนให้ปลาได้นั่นเองครับ เอาละครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เราก็ใช้น้ำในคลองของเรานี่แหละครับคลองไส้ไก่นะครับ เราก็จะเติมจุลินทรีย์ลงไป จุลินทรีย์ของเราที่เราทำเองนะครับ ได้อายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วครับ เราก็เติมพอสมควรนะครับ แล้วก็ลดให้ทั่วๆกระจายไปนะครับ อ่าแบบนี้ครับ เราก็จะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในน้ำนะครับ แบบนี้นะครับ ลดกระจายกระจายให้ทั่วๆนะครับ โอเคเลยครับ แบบนี้ครับก็ทยอยลดวัน แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเจ็ดวันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพิ่ม ออกซิเจนให้กับน้ำ น้ำจะได้ใส น้ำจะได้ไม่ขุ่นครับผม เคล็ดลับดีๆลองไปทำดูนะครับ